ระบบอาณัติสัญญาณก็คือระบบการสื่อสารของการเดินรถไฟฟ้าด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อให้การเดินรถไฟฟ้าของเรานั้นปลอดภัยรวดเร็วเดินรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ
งั้นอยากให้พี่ตุ๋ยอะค่ะพาเพื่อนๆผู้ชมเนี่ยไปดูหน่อยว่าระบบอาณัติสัญญาณสามารถให้รถไฟฟ้าเคลื่อนที่ได้ยังไงค่ะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ คำว่า signaling เนี่ยค่ะมันคืออะไรคะ
ระบบอาณัติสัญญาณก็คือระบบการสื่อสารของการเดินรถไฟฟ้าด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เราสามารถจะเห็นขบวนรถไฟฟ้าแต่ละขบวนว่าอยู่ณตำแหน่งไหน หรือตัดสินใจที่จะหยุดรถหรือชะลอความเร็วรถครับ
ด้วยหน้าที่ของทีม Signaling อะค่ะเราไม่รู้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ส่วนมากก็จะเป็นงาน PM แยกเป็นหลักๆนะครับ PM ก็ Preventive Maintenance คือซ่อมบำรุงตามรอบ แล้วก็เป็น Corrective Maintenance แก้ปัญหาตาม fault ที่เกิดขึ้น ส่วนของ Signaling เองเนี่ยมีทั้งที่เป็น wayside ก็คือระบบบนรางที่บนตัวรถก็มี ในส่วนของอุปกรณ์ของระบบ Signaling ติดตั้งอยู่ที่บนขบวนรถไฟ เป็น antenna เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ในการรับส่งสัญญาณเพื่อจะให้รถเนี่ยวิ่งอัตโนมัติ นี่ครับเป็นของระบบอาณัติสัญญาณที่ดูแล เป็นตัววัดความเร็วรอบของการเคลื่อนที่
พี่ตุ๋ยคะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอะไรคะ
เป็นห้อง Electronic Workshop ของแผนกอาณัติสัญญาณและก็ telecom
คือที่เจ้าหน้าที่กำลังทำอยู่คือเขาเรียกว่าอะไร
เป็นการดู playback นะครับ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับการเดินรถนะครับ เราก็จะเอา playback มาดูว่ารถแต่ละขบวนนี้วิ่งอยู่ที่ตำแหน่งไหนครับ
แล้วก็ชั่วโมงการทำงานของทีม Signaling อะค่ะเขาทำงานตลอด 24 ชั่วโมงไหม
ใช่ครับ เราแบ่งการทำงานเป็น 3 กะ cover 24 ชั่วโมง
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตุ๋ยมากๆค่ะที่มาให้ความรู้กับเพื่อนๆขอให้ทำงานเต็มที่ทุ่มเทเพื่อผู้โดยสารต่อไป
ครับ